สวัสดีครับผมโจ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 โซล่าการสื่อกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเกม Onigiri นะฮะ ซึ่งเกมเฮียนี่แม่ง บอสฟิลนี้เก่งกว่าบอสในดันอีกฮะ บอกไว้เลย
โอ้ย
ตอนเนี้ยผมตีไอ้เฮียนี่กับเพื่อนผมมานานประมาณ3ชาติเศษนะฮะ ก็ยังไม่ตายสักที
ไอ้โจช่วยกูด้วย
ตะวันตกไปทางไหนวะ
ตายอ่ะชิบหาย
ตะวันตกไงตะวันตก
เจอละไม่ต้องละ
ศาลเจ้าโฮเคชิอ่ะ โฮเคจิอ่ะ เออ
แป๊บ
ใกล้ๆนะไม่ใช่อยู่ตรงนั้น แต่ของกูจะพังแล้วเนี่ย
เออ
ยอมไอสัตว์ ยอมของพังถ้าได้เฮียเนี่ย ตีแม่งทีเวลอัพโคตรเยอะ ตีแม่งรัวๆ
ออกมาแล้วเร็ว
โอ้ชิบหายแล้วไงดี
ทำไมวะ มีอะไรนนท์
มีอยู่คนเดียวเนี่ย เศร้าสามเศร้า
สู้ต่อไปนนท์เราจะเป็นกำลังใจให้ เฮีย
อันนี้ถ้ำสามเทพไม่เกี่ยวว้าย
ไหนว่าทำสามเทพ หมู่บ้านถ้ำสามเทพเฮ้ยถ้ำสามเทพใกล้ๆแล้ว
ต้องเข้าถ้ำสามเทพไปเหรอ
ไม่ใช่กูอันนี้เป็นฟิล มึงเลยมาอีกอ่ะ มึงเดินตรงมา
เออไม่เป็นไรกูหาทางเองก็ได้
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูพูดว่าเดินตรงมาแม่งบอกจะหาทางเอง
โนโบโคตรนั้นเลยซาจะตายหาจะแล้วไอ้เหี้ย
ครับ
เห็นใจคนแหลกบ้างดิเฮ้ย
มึงเห็นใจคนที่ตีมอนบอสไม่ตายสักทีไหม
ตายหาแล้วไอ้สัตว์
ดาวนี่ไงโฮเคดิใช่ไหม
แล้วก็ลงมาครับ
ดันเจียนระดับไหน
ไม่ใช่ลงดันไอ้ซัดกูก็บอกอยู่ว่ามอนฟิว ไอ้เหี้ยนี่ไม่
เออมอง
เออ
ฟังกูเลย
ไอชิบหาย
เอาแล้วกูว่าหมุนเมาส์อีกหมุนเมาส์ไม่ได้ว้าย
นู่นมึงตีไปนะ
ไปเช่าอาวุธก่อนก็ได้กูรอ
ไปซ่อมยังไงเลยไอ้สัตว์
ไอ้ยักษ์ใหญ่นี่เปล่าวะ
วิ่ง
ถ้ากูเดินใช่ไง <laughs> ที่มันติดหินอยู่เนี่ย
อี
เฮ้ยมึงมาตรงนี้อย่าไปตีตรงนั้นอย่าไปตีตรงนั้นมึงเดินมาตรงนี้
บอบอ
แป๊บกูแหลก
มึงเดินมาตรงนี้เออมึงตีมันไปเดี๋ยวกูไปซ่อมของก่อน
เข้าไปใกล้ๆเลยโอปอ พอตีมอนตีมอนตีมอน
คนก็บอกอย่างเดียวนะ
ฝั่งนั้นมันนอนแบบโคตรน่ากลัวเลย
แต่ที่กูทำมันมากกว่าหนึ่งอย่างไง
ตายหาแล้วไอ้สัตว์
อะไร
อ๋อตาย
อะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง
เหี้ย
เนี่ย
ตายกดที่ดวงวิญญาณไง
คืนชีพโดยไม่ต้องใช้ item เหรอ
เออ ฮะ แถบข้างบนน่ะที่มันมี3อันน่ะ
โอเค ถอยก่อน
นี่
สามชาเสยังรถยังไม่ถึงไหนเลยไอ้ห่า
กูมาแล้วไอ้สัตว์ ซ่อมของเสร็จละ โอ้ซ่า ตบทีนี้มึงตบกูให้ตายดีกว่า
เอ้
นั่นแหละ
ยไอ้ข้างหลังกูข้างหลังกู ข้างหลังกูข้างหลังกูข้างหลังกู
ตึ๊ดตึง
ลืมแปะ
ก็พูดอยู่ว่ามันไม่เข้ากูตบมันก็ยังไม่เข้าเลยเข้าน้อยมากอ่ะน้อยจนเรามองไม่เห็นน่ะ
เย้
เข้าใจกูปะเนี่ย กูอธิบายมึงกี่รอบวะ วันนี้มึงเป็นไรวะปอ
อู้
เมนมา
เฮ้ย
ไปอะแต่
เฮ้ยสองตัวนั้นน่ะช่วยกันหน่อย
<laughs> เออมึง
เออ
มาช่วยกูหน่อยสัส
มาด้วย
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
พอยิงดิ
เดี๋ยว
โจโจโจเดี๋ยวกูเรียกกูหัวเร็ว
ฮะ
ปอยิงมันไปก่อน
ยาปิ้ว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 
เรียกแม่งไง
มึงดูกูตีเท่าไหร่เอง
คือ มึงสนใจคำพูดกูหน่อยสัตว์
ให้เจ้าหญิงตี
มาไงโมโมทาโร่กูอยู่ไหน ทำไมกูไม่เรียกคู่หูตั้งนานวะ
โอ้ยเข้า6,000ตะเกียไอ้เหี้ย
โมโมทาโร่มาแล้ว
เฮ้ยไอ้ได้ที่ฮิวไม่ต้องยิงแล้วไอ้สัตว์ฮิวต่อไปมึงอะมียิงแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยดาบ
ปอเรียกคู่หูปอเรียกคู่หูออกมา ไอ้ปอเรียกคู่หูออกมา
กดแม่งตรงเนี้ย ใครไม่โดนบ้างวะ ทุกคน
ฮะ
เรียกคู่หูออกมา
มึงดูดิโมโมทาโร่ไม่ใช่โมโมทาโร่
คอมมูนิตี้
ใช่ใช่
แป๊บ
กูนึกว่าโมโมทาโร่กูจะตาย
เรื่องโอ้โห กูเล่นตัวอะไรออกมาดีวะ
ตัวหาอะไรก็ได้
เออ
โมโมชาโร่
เอามีได้ไงวะ
ก็กูเล่นมา
ก็มันไปตีกับเราไง มันไปตีกับเรา
ไอ้ไม่รู้เรื่อง โมโมทาโร่ฆ่าตีมันเร็ว
กูจะ
มึงดูดิโมโมทาโร่ตีโคตรช้าแถมตีทีก็15
เก็บเลือดแป๊บ
14เฮ้ยตันแล้วเว้ยตันแล้วเว้ย
ตันแล้วเว้ยตันลงตันตัน
ตันแล้วมึงทำอะไรได้
ตันแล้วตัน
มันก็ไม่ตันนี่มีคนมาช่วยแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าไปตีฝั่งนู้น เฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
บอกว่ามาตีฝั่งนี้ มึงบอกเขามาตีฝั่งนี้
ใครบอกอะไรสัตว์
บอกมึงอะมึงบอกเขาเลย
กูจะไปซ่อมของไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วของจะแตกแล้ว
บอกเขาดิ เอาหันหลังแล้วเนี่ยโอ้ย เออไอ้เหี้ยเออ
ไอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูกดอะไรไปเนี่ย
ปอปอปอหิวหิว
เฮ้ยมีคนมาช่วยตีเยอะเยอะแล้วเว้ย
หิว เออเออแล้วมึง
เอ อมีกำลังใจในการต่อสู้แล้วเบื่อ
ไอฮิวอะฮิวไม่ทำหน้าที่
ครูดาวอยู่
กูฮิวให้ก็ได้ มือ ถึงแม้มันจะฮิวได้น้อยก็ตามแม่งเหยียบเป็นขี้เลยสัส
เฮ้ยระวังโดนเขา
เฮ้ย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 อย่าให้มันสนใจทางนี้ให้มันสนใจทางนี้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้อันนี้
มานี่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหลุดไปแล้ว
เออเออ เออเออเออ เอาตีอย่างนั้นแล้วจะตียังไงอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไร
ตีไอสัตว์แม่งหลุด
เอา
แม่งหลุด
เฮ้ยตามกูมานี่ตามมานี่
บอลแห่งแสง
มันไม่ตามกูไงมันตามไอ้นู่นอ่ะ
บอก ตามมาตามมา
นี่ติด
เออนี่ติดเอา
ติดโอ้ย
เรียบร้อย
เกือบ
ไม่ได้ว่ะมึงเอาไอ้คาลิเบอร์ออกมาไม่ได้
โดน ทำไมวะ
ไม่รู้แฮะ
ช่างเถอะ
เอออันนี้ก็ได้
อะไรก็ได้ที่มันตีแรงอ่ะ
เออได้ได้ได้แบบ
เอ้ยเหยียบนะไม่ได้แดก หิวหิว้
โอ
เฮ้ยหน่วยหิวครับ
อีกนิดเดียวเลยทุกคนแล้ว
หน่วยหิวครับ
หน่วยฮิวค่ะ
ตายตายดิตาย
เฮ้ยเปิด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 ฮิว
ตาย ตายดิ
เปิดฮิว
ตายดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยบอกให้เปิดฮิวเปิดฮิวก็ไม่เปิดกัน อีดอก
เอา ความผิดก็ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ทุกคนตายแล้วเว้ย
โอ้ยตีให้
ยัดตา โอ้โห มึงดูเวลกู มึงดูเวลกู
21 เหมือนเดิม
มึงดูจำขึ้น34เลย
เฮ้ยทำไมกูแค่40เองวะ
แฮปปี้สัตว์
ทุกคนลาก่อน
กูถึงแค่3กูแค่40เป๊ะอะ
ว้าวดีใจสัตว์
ไอ้นุ่นเท่าไหร่วะ ไอ้นุ่นเวลเท่าไหร่วะ
42
น่ะไอ้เหี้ยกูเวลแค่40เองอะ
โจ้ไปส่งกูซ่อมบูธหน่อยดิ
กูต้องไปนั้นละ
เอ้ยไปส่งกูก่อนเร็ว
ต้องไปเวลละต้องไปเวลไม่งั้นมึงแซงกูไอ้สัตว์
โอ้ยอะไรวะกูให้อะไรเอ้ยไปส่งกูไปนั้นก่อนซ่อมของก่อน
มึงแซ งกูแล้วมันจะทำให้ อะไรหลายๆอย่างยากขึ้นเว้ย กูก็จะไม่ได้เป็นผู้นำเว้ย
โถ
โถพี่โถพี่ถังนะ
ไปส่งกูร้านก่อนกูไม่รู้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสำหรับคลิปก็จบแล้วโอเคไป